สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมก็ วันนี้มาทำคลิป วิธีบั๊กอมตะแบบนี้นั่นเอง ก็ ผมว่าบั๊กนี้น่าจะรู้กันทุกคนเลยนะ แต่ทำไมยังมีบางคนไม่รู้อยู่เลย เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวจะลองให้เขาตีดูว่าเขาจะตีเข้าหรือเปล่า ลองดูนะ อ้าว เห็นไหม พอผมตีใครหรือว่าไปสะกิดใครก็ บั๊กก็จะหายแล้วใช่ไหม วิธีบั๊กอย่างแรกเลยครับ ต้องเจอคนฆ่าก่อน นี่เดี๋ยวฆ่าแบบนี้นะ เดี๋ยวต้องให้เขาฆ่าแบบนี้นะ นี่ปุ๊บ เราอย่าเพิ่งกดกลับเมืองใช่ไหมครับ เรานี่เตรียมเมาส์ไว้ก่อนเลย นี่อย่างนี้นะ พอกดกับมือปุ๊บรีบกดออกเลยครับ แล้วเวลาบัฟอะครับ มันจะเป็นสีขาวก่อนตอนแรก มันจะสีขาวขึ้นตรงนี้ ถ้าอัดยานะ มันจะเป็นสีขาวขึ้นตรงนี้ ตรงนี้เลย แล้วพอออกมาจากสงครามนะครับ มันก็จะเป็นสีแบบสีเข้มๆนะ ก็ มาบอกแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ